สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับพี่น้องครับ หลังจากเลิกงานนะครับ ผมก็จะ มาเติมพลังนะครับผม นะถ้ามีโอกาสมีเวลา นะครับผมก็จะมาออกมาตามท้องไร่ท้องนาครับนะ มาชมบรรยากาศนะครับมากินบรรยากาศนะครับหลังจากอยู่ในเมืองมันอุดอู้ครับพี่น้องครับไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับไม่เหมือนอยู่ตามบริเวณ ทุ่งนานะครับ วันนี้มาหา อาจารย์ใหญ่ นะครับปรมาจารย์ด้านกรงนะครับวันนี้มี มีบุญครับมีบุญนะครับมีบุญวันนี้ ก็เลยแถวอีสานเขาเรียกว่ามากินบุญครับวันนี้ อ่า <laughs> กินแล้วนะครับกินแล้วเรียบร้อยนะครับก็เลย อ่าผมอยู่ในบ้านไม่นานครับ อ่ามัน อ่า อุดอู้นะครับมันอุดอู้นะครับ อ่ามากินบุญอิ่มแล้วก็เลยชวนนะครับพ่ออูดนะครับ ออกมา พาผมมากินบรรยากาศนะครับบรรยากาศเย็นๆตอนนี้นะครับเริ่มเย็นแล้วครับบรรยากาศห้าโมงเย็นนะครับนี่ แต่ก็ยังมีแดดอยู่แต่ก็โอเคครับลม มันเพิ่งผ่านช่วงที่ฝนตกไปสองสามวัน นะครับอากาศก็ถือว่า ได้อยู่ครับอ่าแต่ถ้าแบบไม่มีฝนนี่เรียบร้อยครับ อ่า ทั้งมาดูกรงแล้วก็ได้ยินข่าวบอกว่า นกนะครับ หายไปสองตัวครับพี่น้องครับ หายยังไงนะโดนเหยี่ยวหรือว่าอะไรยังไงนะครับหรือว่าน้ำแห้งอะไรไม่ทราบครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็ต้อง ระมัดระวังนะครับผมนะในรามเมื่อกี้มาด้วยกันอยู่นะครับแต่พ่ออูดท่านไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่ครับพี่น้องครับหน้าแดงๆ <laughs> เอานี่แหละครับผม นะเจ้าของค่ายเอาพ่ออูดสวัสดีพ่อ
สวัสดีครับ
เป็นยังไง อ่า
โอ้
ไม่เหมือนเดิมเหรอ
บ่เหมือนเดิมแล้วมื้อนี้มันหน้าแดงเนาะ
อ่า หน้าแดงกว่าเดิม
มันแดดมันแดด
มันแดด <laughs> เอาพูดเรื่องนกก่อนเป็นไงนะนกอ่ะ
แดดมันหน้าแดง นกมันเสียชีวิตสองตัวแล้ว
โอ้ย ตัวแรกนกต่อ
แรก นกต่อมันละทั้งสองละ
นกต่อทั้งคู่เลย
ทั้งคู่แล้วบักจับกับลุงรถเนาะ
โอ
น้องตัว
้
มัน
ตัวที่ผมเอามาให้ใช่ไหมเจ้าจ๊าบ
แม่นของกู้มาละ ไอ้จับละเสียดายบักคักไงมัน น้ำหมดเขาหมดเนาะตายเนาะ
ครับ
ค่ายากแต่เฮ็ดกงนี่น่ะ
โอ้ประเด็นคือน้ำเนี่ยเนาะผู้อุ่นเนาะสำคัญมากครับ
แม่น
น้ำแห้งใช่ไหมเจ้าจ๊าบ
น้ำแห้ง
โอ้โห
เนี่ยมึงกันอยู่ว่ามันจะมีน้ำมันบ่แม่น
อ๋อ
บ่ได้แจ้งคาบมันนั่นเสือบ้าน
ครับ อ่า มันเป็นคราบ ตะไคร่น้ำ
ย่างโดนใหญ่กัน
ครับ
สามมือ มาสังเกตวงแล้ว
ครับช่วงนี้
ช่วงนี้
นะครับอันนี้คือยังโอเคนะครับยังเห็นน้ำแต่ถ้ามันอ่าเป็นตะไคร่น้ำขึ้นเขียวๆอ่ะเราไม่สามารถมองเห็น
คันทางที่ดีก็ต้องสองมือเบิ่งทีหนึ่ง
อ่า ครับ
สามมือมันสิหมด แหงฮอดก้นไปละแต่กันที่มือเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับอ่าช่วงนี้มันอากาศมันร้อน
โอ้เบิ่งอยู่หันเทิงไปฟักละมันเนาะ
ครับไม่มีเวลาเลยนะบุญเนาะ
มันยากต้องไปฟักละมันให้เขาแล้วเขา
อ่า หายไปสองตัว
สองตัวเนาะ
เจ้าจ้าบไปก่อนแล้วครับ เจ้าจ้าบอายุมาได้เท่านี้ <laughs> อยู่กับเราได้เท่านี้ครับอ่าก็เป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดา
ได้นกสิบ เขาก็ได้สิบเอ็ดตัว
อืม
ไปย่ำเลยไปน้ำมูย่ำเลยมันลอยต่อกันมูเด่น
ครับ อืมผมเอามาให้นะครับ
ได้ ได้สิบเอ็ดตัว
ตอนนั้น
ว่า
แล้วเหลือกี่ตัวทีนี้นก
เลี้ยงนกอยู่หาหกตัวนี่ละ
เป็นนกต่อไหมหรือว่านกใหม่อะไรยังไง
ก็นกอายุเต็มหมดแล้วละ
อ่า
มีสองตัวว่าฉันเต็ม
ครับอืมใช่ไหมล่ะพวกนี้
มีนกไม้สองตัว
อ่าหางบานหรือยังล่ะ <laughs> มีตัวหางบานยังไหมล่ะพ่อ
บ่
อ่าไม่มีเนาะเออนึกว่า อ่าลงกีบปีกแบบไม่กระดิบ
มุ มูนี่มูนี่ก็ไปได้แล้วละ
ปีกแล้วก็หางก็ชี้ฟ้าแบบไม่เอาลง
ไปฝึกได้แล้วได้ผู้ละตัวแล้วยังไปนี่ละ
<laughs> อ่า โอ
ตั้วสองตัวนี่ละ
ครับ อันนี้ก็ โอ้ยาวเนาะ ครับ
เออซุ่มนี่
อ่าแบบเถนเลยครับพี่น้องครับ
ซุ่มนี่
เพราะเนี่ยตบ แบบเถน เอ้ามีสองชานเหรอพ่อ มาจากไหนนี่สองชานนี่
สองสั้นของคู่ตัวมาให้นั่นนะ
อ๋อเหรอ
อันคู่มาเด้ยับ
ผมจำไม่ได้แล้วทีนี้ของใครไม่รู้
ยับกงมันเข้าอีกกงมันใหญ่
โอ้ขยับเข้าไปอีก
ค้อนมันสั่นเกินก็เลยดัดแปลงไว้
ครับ อ๋อครับ อืม ช่างไหนเนาะนี่ผมก็ลืมเหมือนกัน
ทางนี้ก็บ่หูแล้วคู่สร้างได้มากกัน
อ่า เพราะว่าพ่ออุดขยับเข้าอีกใช่ไหม
เขาเอากงมันยับเข้าข้างละเส้นสองเส้นนี่ล่ะ
อ๋อ ครับมันก็เลยแปลกๆตานิดนึง
เออ
นะครับหมาหรือยังล่ะได้กี่ตัวแล้วยังล่ะนี่
บ่มันที่หาตัวเลยติ
โอ้ครับนี่ เออเอาเหลือตัวไหนเลยตัวนี้ตัวไหนนี่เจ้า
ตัวนี้อันของอันมาล่างอันญาติเพิ่น
อ่าเจ้า ฟ้าขยาด
เออ
นะครับเป็นอดีต
อดีตแล้วเป็นมาล่างแล้ว
อ่าเป็นอดีตแล้วครับเจ้าของนกเขานะครับ <laughs> ได้กี่ตัวแล้วพ่อตัวนี้
บ่ไม่ได้ซี่เลยติ
โอ้
แต่บ่เคยไปดอกเสียดายเสียงมันว่ามันเสียงมวน
เอา
วันคันมวน
ครับไม่ได้เสียชีวิตเพราะ
เพราะว่าเจ้าของก็
โดนเหยี่ยวนะครับเสียชีวิตเพราะน้ำ
บ่เคยได้ไป เฝ้า
อ่าในละน้ำมีไหมล่ะนี่ไม่ใช่เหมือนกันเลยโอ้มีอยู่
นี่ แต่พัด
อ่า
ช่วงนั้นเสียชีวิตนี่พยายามอยู่ สองมือเบิ่งสามมือเบิ่งนี่นี่แล้ว
<laughs> ครับ ไม่ให้ขาดเลย ครับ
โอ้มันจะได้เลย
ตัวที่สอง ก็ ไปแล้วเรียบร้อย
ไปแล้ว
ครับ เหลือนกเล่นไหมล่ะทีนี้
มูนี่แหละ มันนึงมันเรียนได้หมดแล้วนี่
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นแล้วก็ตัวนั้นแล้วก็บักกันทางผ่านเด้
ครับ
หาตัว
อาจจะยังไม่อ่าอาจจะยังไม่เก๋าเกมเท่ากับตัวที่เสียไป
เออมันแบบ แบบว่ามันบ่ทันได้
ครับ โอ้โห
เรียนแข็งมานั่นบักเดือนหนึ่งหรือสองเดือนจังซี่ยังไปเทื่อนึงสินะ
ครับ ครับโอ้โหแบบถ้าเกิดนกที่แบบว่าเข้ามือแล้วนี่เสียชีวิตไปนี่โอ้
บัด หมู่นั้น
หมดอารมณ์ไหมพ่อหมดอารมณ์ไหม
เหมือนแล้ว
อ่า
หมู่นั้นคันหมู่ส่วนปั๊มสิมัน มีตัวใบจังซี่ก็บักจับแล้ว
เจ้าจับอย่างเดียว
ไปปั๊บจังซี่
ครับ
โอโลโอโลรักแต่ว่าต่อก้อนหมูรถเพิ่นนั่น
อืมครับขันก็ไม่ได้อะไรมากมาย
โอ้ยสนุก บ่ได้บ่ได้
แต่ว่าจัดก่อนเพื่อน
ไปมากมายเด้บินเข้าไปหาตายรถเด้
อื
เหยียบรถตบโดด
ม ทีนี้นะครับกรงไปยังไงพ่อเมื่อกี้เราไปเข้าไปในบ้าน
กงก็มีอยู่ก็เฮ็ดไปก็
ครับ แปดนะเห็นตอนนี้เห็นขึ้นไว้
มีอยู่ แปดลูก
ครับ
เดียวนี่
ก็จะมีเสร็จอยู่สามลูกนะตอนนี้
เสร็จอยู่สามลูกแต่ว่าหมู่นั้นก็ซ้ำเสร็จละแป๊บเดียวซึ่งมัน
ครับ อ่า อ่าที่ผมไปดูเมื่อกี้ก็เนี่ยครับตามตามรูปที่ท่านเห็นก็คือจะมี
มีผู้
อ่ากรงที่เสร็จแล้วก็ สามแล้วก็เหลือใส่ก้น
หมู่นั้นมันเหลือใส่ก้นนั่น
ใส่ก้นอีก ครับอีกสองเป็นห้าแล้วแล้วก็อีก กรงหนึ่งก็คือยังไม่ทาสียังไม่ใส่ก้นก็
สาม
ครับรวมเป็นแปดใบ
แปดใบ
ครับเสร็จแน่นอน
แน่นอน
ครับ
อันนี้นั่นมือได้ซุปนี่มัน
มันไม่ยากขอให้ขึ้นขอให้ขึ้นกรงแล้วเนาะพ่ออุดเนาะ
สีสีเสร็จแล้ว ขึ้นขึ้นแล้วคือโอเค
ครับถ้าเกิดมันขึ้นไปแล้วมันเหลือแต่ใส่ก้นกรงเนี่ย จบเลย
ใช้คนมันบ่ได้หลายมือเลยมันใช้แป๊บเดียวเนี่ยมือหนึ่งมันใช้ได้บักหลายกงเลย
ครับ ก็ถ้าใครสนใจ นะครับก็สามารถนะครับติดต่อมาได้ตอนนี้มีของแล้วเรียบร้อย นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดจะสั่งก็สั่งได้อยู่หรอกครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากชัวร์เลยก็คือพ่ออูฐทำไปสัก สักสิบยี่สิบใบเนาะสมมติเนาะพ่ออูฐเนาะ
แมน
แล้วผมจะมาถ่ายคลิป แล้วท่านค่อยโทรมาเอาแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ต้องรอมาก นะครับหรือว่าใครรอได้ใช่ไหมพ่ออูฐ
ถ้ารอได้ก็ได้
สั่งได้
รอก็บ่เกินเดือนดอก
ครับ
ช่วงนี้
ตอนนี้หน้างานเป็นไงปลูกมันปลูกอ้อยเป็นไงพ่อเสร็จหรือยัง
ปลูกเหลืออยู่บ่หลายดอกเหลืออยู่ประมาณสิบไร่นี่ล่ะ
อ่า โอ้โหสิบไร่
บ่ได้เฮ็ดของเขาดอกก็แค่ดูแลงัวกับเฮ็ดกงนี่ล่ะ
เอา ครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับโอ้ยังไงก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจครับผมนกต่อนะครับมันเป็นอุปสรรคครับผมการเลี้ยงนี่ก็อย่างว่าแหละ ถ้าไปต่อก็อาจจะโดนเหยี่ยวโดนกระปูนะพ่อเนาะเป็นไปได้
ฮอดอีกามันเด้อซุมื้อนี่มันจะเหี่ยวเด้อ
เออ
อีกาก็เจ๊งคือกันเด้อซุมื้อนี่
อ่าเป็นไงพ่ออีกา
สับสับคนละทางเนาะ ตุ่มมันชีมันนี่ก็จับได้คือ้เก่าเพราะว่า
โอ เข้าตีนกต่อเรา
แมน
เข้าเป็นคู่เลย
แมน เอื้อนกันเด้ออีกานี่
อืม
เห็นปั๊บนี่มันจะเอื้อนกันเลยมาบัดนี้เขาคนละข้างวันนี่สับสับไปสับมามันเหลียติบาน
อืม
ผู้หนึ่งดิ้นตาย
ครับ
ดิ้นออกจากปากนี่บินมาปากนี่ปากนี่สับอีกบินมาปากนี่
ครับ
สามเลยบ้านนี่ อันส้มไปใส่อีกาแล่นไปหาว่าท่านดอกมันเอาตายแล้วศพมันแหลมกว่าดอกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นแล้วถ้าเกิด แสดงว่าวางพวกนี้ ต้นแห้งไหมพ่อต้นที่แบบใบใบร่วงไหม
ก็ต้นธรรมดาเขานี่ละแต่ว่าได้ยินเสียงของเขาขันเนี่ยอีกามันหลายดีนี่เป็นพันหมดเลยอยู่แถวนี่
อื
อีกานี่
ม
โอ้ยตะกี้ตะกอนบ่เคยเห็นสนุกเขาก็บ่พอแล้วก็เลยวางสิ
ครับ ครับจริงๆแล้วนี่ผมแต่สำหรับผมนี่ถ้ามีอีกาอยู่รอบๆผมจะอุ่นใจครับพี่น้องครับ
โอ้อุ่น
แต่ว่าพ่ออุ่นนี่ไม่อุ่นใจเพราะมันเยอะเกิน
อุ่นใจบ่ได้บ่บ่เห็นแล้วเห็นกับตาแล้วตะกี้บ่มีหรอกอีกาสิไปจิกนกเขา
ครับ ครับ
แต่ว่าทุกมื้อนี้มีเห็นแล้ว
อืมครับ
สามแล้วแม่
ครับ
แล่นไปบ่ทันดอกมันตายแล้วมันสับตายแล้ว
โอ้หมายถึงว่าเสียชีวิตจากอีกานี่สามตัวแล้วนะตอนนี้ที่เห็น
มันเขามันเสีย แม่น นกอันเพิ่นซองอันสองนกผู้น้องเคยหนึ่ง
ครับ อ๋อเป็นสามตัวแล้วที่เห็นอีกาเข้าเข้าจิกนี่
เป็นสามแล้ว ก็ มาในนกอันไอ้เจ้าบ้านนี่ อัน มาอันขึ้นหลังกงเนี่ยซับ นกสามตัว
โอ้มาที่กรงเลย
เออ
โอ้
อัน
ผมยังไม่เคยโดนครับพี่น้องครับ
เพิ่นนั้นท้ายอันโทรศัพท์มา
ครับ
ตั้มเว้ยตายแล้วล่ะนกอันเทียนลูกให้พรว่าซั่น อันอีกาว่าซั่น
อืม
นกอ่างนี่ให้เพิ่น
แต่ถ้าเกิดผมไปต่อนะครับกับทีมงานเนี่ยไปตามโคกตามอะไรถ้ามีอีกานี่ผมจะอุ่นใจเพราะว่าอีกานี่
โอ้อุ่นอุ่นบ่ได้อุ่นบ่ได้เดี๋ยวนี้
แล้วไม่คือว่าผมนี่ผมจะอุ่นใจว่า
เห็นแล้ว
ว่าคือเวลามันเห็นเหยี่ยวมันจะไล่ทันทีครับอีกานี่
แม่นไล่แท้ละเรื่องเห็นนี่บินไล่เลยล่ะ
ครับ มันอุ่นใจนะถ้ามีอีกาเนี่ยนะครับผมมันมัน
ตะกี้ก็มันก็คือคือกันล่ะแต่ว่าบัดเห็นแล้วนี่โอ้บ่แม่นอีกาก็เป็นบ้าคือกัน
ครับ โอ้ ครับ
มันจะนกเขาบ่แพ้หยังมันกินไข่นกเขาบัดมันไปหาไข่
อื ม
อยู่ขี้ดินพื้นๆน้ำอุ้มอ้อยๆแง่มันก็ไปไข่นกเขาซุมื้อสังเกตว่า
ครับ อืม
ต้องเบิ่งแบบนั้น
ครับ
ว่าตะกี้นกเขานี่ต้นนึงสิมันก็ไข่เนี่ย
ครับ
ห้างตรงรองแรงเดี๋ยวนี้ ต้นนั้นเป็นอุ้มเป็นเฟี้ยอยู่น้ำต่ำๆมันไปไข่ซุมื้อนี่
โอ้
อีกาลักกินไข่มันเนาะ
ใช่ครับอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่
มันหลายดิมันบ่มีแนวกิน
นกเขานะครับที่ไปทำรังอยู่บนดินบางทีมันก็หลบ
<coughs> ลบการเนี่ย
แล้วช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่นกกำลังไข่นะพ่อเนาะ
เนี่ย
ใบไม้มันร่วงครับพี่น้องครับหนึ่งมันไม่มีที่จะวางไข่ครับมันจะเอาไงว่ามันจะหาที่หลบ นะครับเพราะว่าตรงพื้นอาจจะมีพุ่มมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออมีส่วนครับมีส่วนจะเป็นไปได้ นะครับเพราะว่านกเขานี่บางทีมันก็ไข่บนต้น
ตะกี้บ่เห็นนักเที่ยวดอก
ครับบางทีก็
เขาก็เห็นนี่ละ
วางอยู่บนพื้นนะครับนี่แหละนะครับไข่บนพื้นก็มี
ต้นไอ้ยังไงต้นบ้านนี้นึงก็เอิ้นต้นหัวเสียบ้านนี้นึงก็เอิ้นต้นเหล้าห้างอันว่าเป็นพุ่มน่ะ
ครับ ครับ
ไปเฮ็ดทางไหนลอยขี้ดินพุ่นล่ะ
อ่า
มันหนีกากินไข่มันเนาะ
ครับนี้พวกอ่าเอาง่ายๆว่าหลบพวกศัตรูของมันนะเนาะพ่อเนาะ
แม่น
พวกเหยี่ยวพวกกระปูดอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
โอ้กูก็เกิดมาด้วยเรื่องบักหกสิบกว่าเลยเด้อว่าซั่นกูหกก็พอเลยเด้อว่าซั่น
อ่า ครับ ครับอ่าเอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นใหม่เราก็ต้องเรียนรู้ครับพี่น้องครับอย่างเช่นพ่ออู่นี่ก็ แต่ก่อนนี่คือเห็นอีกานี่จะอุ่นใจแต่ตอนนี้ไม่อุ่นใจแล้วสำหรับพ่ออูด
ห่วย ยังไรแล้วนี่ว่าต้องห่วงเลยเห็นแล้วว่าเลยมันไรย่ำเลยละกา
ครับ ใช่ครับผมเห็นอีกาอยู่ใกล้นกผมตัวสองตัวเนี่ยโอ้สบายใจครับพี่น้องครับ
ทุกมือมันสิเจ๊กนกต่อเจ้าแล้ว
อ่า
<laughs> ว่างแล้ว
<laughs> ทุกวันนี้มันไม่มีเหยี่ยวให้ไล่ตรงไหนวันนี้เหยี่ยวไม่มีมันไปไล่มันไปไอ้โจมตีพะเนียดนกอ่าเราแล้วครับตอนนี้
แต่ว่าเนี่ยบ่หุ่มมันเต้มันไปตบปีกมันไปชุ่นมันก็ลั่นแล้ว
เออ ครับผมครับผม
มันก็ตอกตกต้อแล้วบานนี่
เอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับตอนนี้จะเสร็จแล้วครับกรงแปดใบด้วยกันนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะปู่เนาะ
แปดใบ แมน
โทรมาก่อนสั่งก่อนหมดก่อน นะครับแต่แต่ถ้าใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอรอบหน้าพ่ออูฐจะทำไปเรื่อยครับดูครับไม้ไผ่ก็เตรียมมาแล้วเรียบร้อย นะครับเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่น
แม่นหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับผมเอาไว้ประมาณนี้ครับ
แต่ว่า มันบ่ค้างสต็อปจักเที่ย
ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นสาระท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดติดตามทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับพ่ออูฐไปก่อนครับพ่ออูฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวทำไมหน้าแดงอย่างหน้าไม่เหมือนเดิมแล้วนี่
ไอ้
นะ
กินแอลกอฮอล์ดิบุ
<laughs>
ลืมแอลกอฮอล์
เออ
มันก็สิหน้าแดงแน่นะสร้างหัวมันเถอะ